โอ้ยเย็น ไปแล้วไปแล้ว
ว้าวไหนพี่ขวัญมานี่คุณอาถือให้มาไปเดินกับน้องไป
โอ้เย็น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  เจอน้ำแล้วไม่ไหวแล้ววันนี้
หมักน้ำเนาะ ไป เดิน
ไก่อู้ค่ะ
เอาถ่ายรูปให้ย่าเนี่ย ถ่ายรูปให้ย่าเนี่ย
ไก่ไก่ ไก่บ่ยาก ไก่ป่า
ว้าว เย็นไหม เย็นเย็นเย็น
เดี๋ยวจะให้เขาทำบุญหน่อย ให้เขาทำบุญหน่อย
ไปเดินเดิน
อีหลาอีหลาย่าอยู่นี่
ว้าว ให้จะได้เย็นเย็น เอาไปทำบุญก่อนเร็วพี่เพชร เพชรเพชร เพชรเพชรมานี่ก่อนไปทำบุญมา ไปดูพี่ขวัญทำอะไรนี่ เอาพี่ขวัญกลับมาก่อนพี่ขวัญพาน้องกลับมาก่อนเร็ว ขวัญกลับมาก่อนนะเร็วเร็วพี่เพชรกลับมา มาพี่เพชรมาเพชรไปทำบุญก่อนเพชร ไปเอาลูกไปเอา แม่จ๋าไปแล้ว บรรยากาศคือแบบร่มรื่นมากพี่ขวัญชิงช้าตรงนี้ก็มี นี่ไง ไปพาน้องไปทำบุญก่อนลูกไป โอ้นู่นไม้โยกเยอะแยะเลยไปขึ้นชิงช้า ให้น้องเดินก่อนนะอย่าชนน้องนะ เดี๋ยวพี่ขวัญทีละคนลูกทีละคน เดี๋ยวอาเอาขึ้นอึ๊บ เดี๋ยวคุณอาเอาขึ้นแม่จับก่อน
เอาขึ้นเอง
นะเดี๋ยวมัดอุ้มนั่ง
เอาเดี๋ยวเอาดากมันเข้าไปแน่ๆได้มันตก
มาจับนู่นน้องไปทำบุญก่อนพี่เพชรไปทำบุญก่อน ป่านว่าจะคว้างเสร็จไปนั่งเล่นโล่งสีตะเกียร์เถอะ เออ รถบัส รถไฟปุ้นปุ้น รถไฟปุ้นปุ้น
เจ๊กขวัญกับเจ๊กแอนบ่ไป
โอ้ตุ๊ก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 ไหม
พูดนะเจ๊กบอยไปแล้วคนนึง เจ๊กบอยไปแล้ว
ไปทำบุญนู่นนู่นนู่นพลอยไปแล้วนู่น
แม่ดอกไม้กันลูก เอาแล้ววันนี้เอาน้องขวัญมาแต่แรกมาเนี่ย
เมียนค่ะข้างเด่น นี่นั่งอันนี้ลูกนั่งอันนี้มันถึงล่ม นี่นั่งอันนี้มันถึงล่มนี่เก๊กเก๊กเก๊ก
แบบนี้ดีป่ะนี่
ดีอยู่พ่อจังว่าไม่แจนแล้วอยากได้ยังไง
เนี่ยพ่อเฮ็ดเตรียมไม่แล้วพ่ออยู่เฮ็ดไปบ้านหลังใหม่นี่ ถ้าพ่อว่าออกสีพื้นสีพ่ออยู่เฮ็ดเป็น มัน
อยากนั่ง ไม่เอาล้างคือนั่งเอาล้างคือนั่งอยากนั่ง เอออยากนั่ง โอ้หนามด้วยพี่ขวัญลูก อย่าเอาเขานั่งเนี่ย
พี่ขวัญมานั่งทางนี้
ปล่อยไปแล้วเพชร
ขวัญจี
<laughs> แม่รุดแล้วแม่จ๋ารองเท้ารุดแล้ว
พี่ขวัญไปนั่งข้างหน้านี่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 
ป้าไปหาพลอยปะ
มีมัน
เพชรเพชรอย่าเพิ่ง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 มาใส่รองเท้าให้ก่อนมันหลุด โอเคไป ไหน รุดแล้ว โอเคไป เพชรเพชรแม่ย่างรัดไปนี่ไปหายายแตนปะมานี่มา โอ้ โหโคตรสวยอ่ะไปหายายแตนปะ นี่ทางนี้ทางนี้ นั่นเห็นยายแตนไหมนั่นเห็นยายแตนไหมนั่น ไปแล้วไปหายายแตนไป โอ้โอ้โอ้ ทางนี้ทางนี้ โอเคมาจับมือ แม่มาพี่ หูเย็น อ่ะขึ้นมา ขึ้นฮึบอ่ะขึ้นตรงนี้ อาเช ไป เดินฮึบ ไปหายายแตนเลยวิ่ง
เอาดอกไม้กับป้าไปน้องเพชร จ้า ไหว้ปู่นะลูกเด้อไปไหว้ปู่เด้อไป
อุ้ยสวนกล้วยไม้ โอ้เมีย
อะ
กล้วยไม้เมีย
เอ็งมาเขียนไปนี่
เออ
อ๋อเลย
ไหนมาจากแต่ สวนอาหารพุ่น
ไปเลยนี่หลายเยอะแยะ
เออน่ะ ไหวเองเลย อุ้ยคุณอุ้ย ขึ้นเราขึ้นมานี่มัดวางให้มาจ้าก่อนน้องจ้าหรือยังน้องจ้าเดี๋ยวใช่ไหม มัดวางให้ มา พี่พลอย จ้าพี่พลอยจ้าหรือยังจ้าปู่ยัง จ้า กราบหรือยังกราบหรือยัง เออกราบไหว้กราบไหว้คุณเนาะ รองเท้ารองเท้า
ถอดเท้าไปย่าพาขึ้นข้างบน
บรรยากาศรอบๆ โคตรสวย มูมัสยาชอบดอกไม้ พี่ขวัญระวังตกนะลูกนะ ไปนั่งอันนู้นไป
แต่ลงไม่ได้อ่ะ
ฮึบ ไปเอายาเสียไปใส่บัดนี้ย่างบ่ไหวแล้วติ
นั่งเลยนะคะไปแล้วนะเอาจับตรงนี้
เพชร เพชรจ๋า ว้าว เพชร พี่น้องสิวินน้ำหนูบ่เหรอหยาดเพิ่นวิน ว้า ว
นอนคิดถึงเขา
ไป พี่น้องติดตาม
เพื่อนเราเขียนให้
นี่ พี่น้อง
ต้องตมหรือต้องมาเอาให้คอยถามนะ
ไม่เคยฟังเพลงนี้พี่น้องเห็นนี่ยังพวกคุณนะ
ต้องตรมมอง